สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ คนรอรักเก่าประจำเดือนตุลาคมนะ ถึงคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะสำหรับช่องเมเม่แล้วก็การแบ่งวันที่เนี่ยแบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ เราไม่ fix นะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายดวงทั่วไปเท่านั้นเนาะ รอรักเก่าเนี่ยขอให้เป็นคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะรับทราบข่าวคราวของ คนรักเก่าอยู่ ถ้าคุณเลิกกันแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ส่วนถ้าใครยังคาราคาซังอยู่ยังไม่ได้เลิกกันขาดเนี่ยแนะนำให้ดูดวงทั่วไปนะคะ อยากให้ดูดวงให้ตรงสถานะเพื่อความแม่นยำนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะ ใครที่เคยคบหากับ ชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีสิงห์นะคะ เข้ามาส่องได้แล้วก็หน้าไพ่เนี่ยสลับข้างกันได้ คุณปรับเอาเองได้เลยนะคะ เริ่มจากไพ่กันเลยนะคะ กองแรกเป็นพลังงานตัวตนของชาวสิงห์ ประจำเดือนตุลาคมนะ กองที่สองนะคะ ตัวตนของแฟนเก่า แล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ท้ายสำรับนะคะ 7 ดาบ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จบลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่แอบทำให้ลับหลังนะคะ หรือว่า ทำร้ายจิตใจนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้ต้องเลิกลากันไปอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับจะมีความลับอ่ะนะคะ หรือว่า เป็นอุปสรรคปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ก็ได้ แล้วก็มีการปิดบังไว้นะคะ พอมาทราบกันทีหลังก็อาจจะเป็นสาเหตุปมปัญหาที่ทำให้ต้องเลิกลากันไปนะคะ ก็คือจบแบบเจ็บๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ พลังงานนะคะ ส่วนตัวของคุณนะคะ ชาวสิงห์มีสี่เหรียญนะคะ ขึ้นมาใบแรกไพ่เหรียญอีกแล้ว มีเด็กถือเหรียญ เจ็ดถ้วยกลับหัวนะคะ แล้วก็เด็กถือคทา คุณก็ยังมีเขาในใจนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสี่เหรียญนะคะ ก็หมายถึงการเก็บเอาสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นนะคะ ซึ่งก็หมายถึงเรื่องราวความรักเก่าด้วยนะคะ ในที่นี้เมย์มองว่าคุณยังไม่ได้ตัดเขาแบบ 100% ออกจากชีวิตตัวเองนะคะ ในปัจจุบันยังคงคิดถึงนะคะ บางคนก็อาจจะยังรักอยู่ด้วยซ้ำนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญด้วย ยังมีความปรารถนาดีที่อยากจะมอบให้นะคะ คนคนนั้น มีพลังงาน7ถ้วยขึ้นมากับหัวบ่งบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเคลียร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความคิดตัวเอง ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยสับสนมาก่อน คุณอาจจะเคยไม่แน่ใจมาก่อนว่าคุณยังรักคนเก่าอยู่ไหม คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ยังคิดถึงเขาอยู่ไหม ตอนนี้เมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ แต่ว่าคุณจะออก action ยังไงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรารับรู้ได้ว่าโอเคเรายังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแง่ไหนก็ตาม มีไพ่เด็กถือคทา แต่คุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ทิฐิมานะสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุณเป็นฝ่ายที่กลับไปง้อนะคะ ไปติดต่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะยาก ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณจะเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรักเก่าครั้งนี้ มาดูพลังงานเขานะคะ คิงถือดาบ Chariot นะคะ มีไพ่8ถ้วยกับหัว แล้วก็มี Hangman ขึ้นมากับหัวเหมือนกัน ค่อนข้างชัดเจนเขาตัดสินใจแล้วเหมือนกันนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็ด้วยความใจเย็นด้วยนะคะ Chariot ตัดสินใจที่จะกลับมาหาคู่ของตัวเอง เขามองคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะมีความแตกต่างกันหรือว่ามีปัญหากันนะคะ ขัดแย้งกันก็ตามในอดีต ไพ่8ถ้วยกับหัวบ่งบอกว่าคนที่เปลี่ยนใจนะคะ เคยตัดสินใจที่จะจากไปแล้วหรือว่า give up นะคะ ยอมแพ้ในความสัมพันธ์แต่ว่าเปลี่ยนใจกลับมานะคะ แล้วก็ Hangman ขึ้นมากับหัวก็บ่งบอกว่าเขารอไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะกลับมาหาคุณนะคะ นี่เป็นความคิดในใจเขานะ คือเขาอยากกลับหาคุณมากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็ต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะ บทสรุปมี The Star ซึ่งหมายถึงการเยียวยาจิตใจหรือว่าหมายถึงความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเคยจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมีประกายแห่งความหวังขึ้นมาใหม่นะคะไพ่สามเหรียญจะมีการติดต่อกลับมา แล้วก็จะได้มีการเปิดอกคุยกันนะคะ มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็มี The World ก็หมายถึงการจบปัญหา มีมองว่าถ้าคุณเคยผิดใจกันอย่างที่บอกว่ามันมี7ดาบขึ้นมานะ ไอ้เรื่องตรงนั้นเนี่ย เรื่อง7ดาบตรงนั้นปัญหาตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสจะได้เคลียร์แบบเสร็จเด็ดขาด แล้วก็จะมีการให้อภัยนะคะ มีการ move on จากตรงนั้นนะคะ จบวัฏจักรที่มันไม่ดีเนาะ อย่างไรก็ตามยังมีไพ่ The Hierophant นะคะ ที่ขึ้นมาแบบกับหัว ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาในเดือนตุลาคมเนี่ย แล้วกลับมาง้อกลับมาขอโทษหรืออะไรแบบนี้ หรือได้เคลียร์ปัญหาเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะรีบร้อนในการที่จะรับเขากลับมาแล้วให้อยู่ในสถานะเดิมทันทีทันใดนะคะ ควรจะมี boundary หรือว่ามีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ที่ให้เขาต้องปฏิบัติว่าเขาจะไม่กลับไปทำลักษณะเดิมอีก ความสัมพันธ์มันจะไม่กลับไปวนลูปเดิมอีกอะไรแบบนี้ ควรจะให้เวลาซึ่งกันและกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันก็เป็นเหมือนคำแนะนำแบบไกลๆนะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่โลคอลกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์แจ้งนิดนึงสำหรับคนที่ทวงถามกับเรื่องของ ดวงรายวันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะกลับมาทำให้ในช่วงของเดือนหน้าเนาะ ขอเวลาพักอีกนะคะ สักแป๊บหนึ่ง มีหลายๆท่าน ส่งข้อความหลังไมค์มาถามเมย์นะคะ ว่า ไม่ทำแล้วหรออะไรเงี้ย ก็ยังทำนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้พักก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเมย์ป่วยเนาะ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่3ใบนะคะสำหรับ Romance Angels ตอกย้ำพลังงาน7ดาบนะไพ่ Deception ขึ้นมานะคะ มีไพ่ First นะคะ แล้วก็มี Love Yourself First อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อเขากลับมานะคะ ติดต่อกลับมามาขอโทษมาเคลียร์ปัญหาเนี่ย เราควรจะตระหนักถึงเรื่องราวที่มันเคยเป็นไพ่7ดาบคืออุปสรรคปัญหาหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เลิกกันนะคะ มันมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งแหละที่หลอกลวงหรือว่ามีอะไรไม่ซื่อไม่ตรงดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเคลียร์กันต้องเคลียร์ให้สุดถึงปัญหาถึงสาเหตุเลยนะคะ อย่าปล่อยผ่านอย่าปัดปัญหาใต้พรมต้องรู้จักที่จะรักตัวเองไปด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วยอมทุกอย่างได้อย่าทำแบบนั้นนะคะ คือต้องรักตัวเองไปด้วยแล้วก็รักเขาไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุดไพ่เฟิร์สก็หมายถึงการคืนดีกัน การพูดกันดีๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยไม่มองว่าถ้าไม่ถึงขั้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยก็คือการให้โอกาสแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงจุดเดิมเหมือนก่อนที่จะเลิกลา แต่ว่าก็จะมีการให้โอกาสซึ่งกันและกันอย่างน้อยได้เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานดีนะ ใครที่ยังอยาก ที่จะติดต่อคนเก่าอยากได้คนเก่ากลับมานะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำพยากรณ์วันนี้นะคะ ด้วยคำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer นะ วันนี้ต้องขออภัยเสียงฝนนะคะ ฝนตกหนักอยู่นะคะ แต่ก็ต้องอัดคลิปแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงฝนสอดแทรกเข้าไป หวังว่าจะได้ยินเสียงนี้ชัดนะ ขอคำแนะนำ3ใบนะคะ โอ้ มีไพ่ดีมาก มี Ask Your Angels นะคะ มี Helpful People แล้วก็ Let Go นะคะ ช่วงนี้มีอะไรไม่สบายใจก็ควรจะปรึกษาคนที่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ไว้ใจ ระบายกับเขาหรือว่าขอคำแนะนำจากเขาก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาดูดวงแบบนี้ก็ได้นะคะ Let go ก็หมายถึงการปล่อยวาง อะไรที่ปล่อยวางได้อะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ควรที่จะทำแบบนั้นเพื่อความสบายใจของเราเองเนาะ แล้วก็พลังงานดีๆก็คือ Ask Your Angels ก็หมายถึงคุณขอพรได้นะคะ ลองขอพรในจักรวาลดูนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะสมหวังนะคะ ดีใจด้วยนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนานะคะ ชาวราศีสิงห์รวมถึงชาวสองด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีพลังบวกมากๆนะคะ ก็ดีใจกับทุกๆท่านด้วยที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมถึงการกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ